ครับสวัสดีครับวันนี้เทศบาลวิเศษพาเที่ยวครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ตลาดศาลเจ้าโรงทองครับก็มาอีกหนึ่งร้านของฝากร้านขนมไทยครับร้านพรพันธ์ขนมไทยครับโอ้โหขนมเยอะแยะมากเราเท่าที่ผมดูแล้วเนี่ยหลายอย่างเนี่ยเป็นขนมไทยแท้ๆนะแต่ว่าไม่เคยได้ยินไม่เคยรู้จัก นะครับเดี๋ยวเอางี้แล้วกัน ถามคุณกุ้งเนาะเจ้าของร้าน นะครับเป็นผู้ทำแล้วก็มีอะไรแปลกๆหรือมีอะไรจะแนะนำเชิญครับอ่ะ
มีขนมไข่ปลาโบราณค่ะ ที่ทำจากเนื้อตาลสุกนะคะ ของเราแล้วก็จะมีหนุมานคลุกฝุ่นตัวนี้ที่ขายดีมากกับหินฝนทอง ที่เป็นขนมสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ ตัวนี้
เรียกขนมอะไรนะครับ
หินฝนทองค่ะ ตัวนี้จะกวนกับน้ำผึ้งจะหอมค่ะ แป้งมีแป้งกับน้ำผึ้งค่ะ
อ๋อ แล้วมีทองแปะด้วย
ใช่ค่ะทองอันนี้กินได้นะคะทองกินได้นะคะ
โอ้โห ครับผม ครับครับเอาอะไรอีกครับ
แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นอารัวสดค่ะ
ครับ โอ้โหปราณีตสวยงามมาก
ใช่ค่ะ
ครับ
อันนี้พิมพ์เป็นพิมพ์กล้วยค่ะ
โอ้ท่านผู้ชมครับเห็นแล้วไม่น่ากินอ่ะแต่ว่าน่าอยากเก็บเอาไว้อ่ะแล้วก็ไปฝากคนที่เรารักอะเนาะครับผมมีอะไรอีกครับ
ตัวนี้ก็จะมีดอกลำเจียกที่ร้านเราเรียกว่าดอกลำเจียกนะคะแล้วจะมีอีกตัวหนึ่งเป็นเกสรแต่ว่าเรายังไม่
ครับผม ครับ
ได้ทำขึ้นมา
ไอ้สีม่วงๆมันอะไรเนี่ยฮะ
ตัวนี้เป็นสัมปันนีค่ะ
โอ้
ค่ะ
อันนี้สีน่าจะมาจากดอกอะไรนะ อัญชัน
ดอกอัญชันใช่ค่ะ
อ๋อมีประโยชน์ด้วยเนาะ
ค่ะ
ถัดไปครับ
อันนี้มีหนุมานคลุกฝุ่น
หนุมานคุกฝุ่น
ใช่ค่ะ
เป็นขนม
ใช่ค่ะ
ไทย
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่ครับท่านผู้ชม ร้านพรพันธ์ขนมไทยนี่ช่างสรรหาเหลือเกินอะไรอีกครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีกลีบลำดวน
โอ้
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็มีขนมผิงที่ร้านจ้ะ
โอ้โห นี่เยอะแยะมากมายนะครับเอาวิคุณกุ้ง
ตัวนี้จะมีข้าวตูด้วยค่ะ
ครับ อ่ะอ๋อนี่โอ้โหนี่เป็นข้าวตู
ใหม่ๆเลยค่ะ
แล้วดูสิฝีมือประดิษฐ์ประดอยสวยงามจริงๆครับ ร้านพรพันธ์ขนมไทย
ใช่ค่ะ
โอ้โห เอางี้แล้วกันนะท่านผู้ชม ผมดูเลยอะ จริงๆอยากกินทุกอย่างเลยนะแล้วบางอย่างที่บอกนะครับ เพิ่งรู้จักเพิ่งได้ยินชื่อผมเชื่อว่าท่านผู้ชมเนี่ยคงเหมือนผมแหละ เพิ่งรู้จักเพิ่งได้ยินแต่ว่ามันอร่อยไม่อร่อยเนี่ยฝากให้ท่านมาดีกว่านะฮะผมไม่อยากอธิบายว่ามันอร่อยแค่ไหนมาเจอกันครับที่ตลาดศาลเจ้าโรงทองร้านพรพันธ์ขนมไทยครับแล้วเจอกันนะสวัสดีครับ
สามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ เพจ Facebook เทศบาลตำบลวิเศษไชยชาญ และ YouTube เทศบาลตำบลวิเศษไชยชาญ